อีก 5 วัน นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ กับวันที่จะได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีทองล้านคนที่ 5
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝา CARABAODANG เยอะๆนะครับ
CARABAODANG เขาแจกจริง
อยากโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย
ทำตามที่พี่ๆเขาบอกเลย เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาด เพียงส่งฝาเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณ 2 มาลุ้นโชค อย่ารอช้า เพราะคุณอาจจะได้ถือทองล้านแบบนี้ ล้านต่อไป 11 พฤศจิกายนนี้ ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิต ส่งฝาเลย
อย่า โอ้ยใกล้จะปีใหม่แล้ว
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
สองสาวช่วยบอกจุดเช็คอินหน่อยสำหรับสายมูเนี่ยนะสายมูเนี่ยว่าจะไปเช็คอินที่ไหนกันดี
ก็จะมี
เฮ้ย คุณคิดอยู่ผมรู้ จะมามุกตลกอีกแล้วไอ้พวกหมูกระทะคะน้าหมูกรอบหมูผัดพริกแกงหมูผัดพริกขิงอะไรพอแล้วพอ เลิกไร้สาระไม่ตลกวันนี้เอาแบบสาระจริงจังสักวันสายมูที่เขาไปกราบไหว้ขอพรอ่ะน้องใบตองที่ไหนดี
จริงจัง ถ้าเกิดภาคกลางใกล้ๆเราก็อยุธยาไหมคือไปอยุธยาวัดเยอะเลยคุณจะไปเหมากี่วัด9วัด7วัด11วัดอะไรไปได้หมดเลย
เยอะเลย
อืม
หรือถ้าทางอีสานก็จะมีอุบลอุดรขอนแก่นบึงกาฬโอ้เยอะ
โอ้เยอะนะเนี่ย
ที่มูเขาเยอะ
ครับ
ไปแถบตะวันตกอย่างกาญจนบุรี
กาญจนะ
กาญจนบุรี
แถวนั้นก็มีเยอะไม่แพ้กันนะหรือว่าจะไปแวะถ่ายรูปที่คาเฟ่เก๋ๆไปทางใต้ไหม
อ๋อ
ลงไปเที่ยวหมู่เกาะสายมูก็ห้ามพลาด
เฮ้ยมีวัดด้วยเหรอแถวนั้นอะ
โอ้เยอะแยะเลยวัดรอบเอวนี่แหละ
วัดไม่ไหวอ่ะซีฟู้ดเต็มไปหมดเลยอ่ะทางใต้อ่ะ
จริงด้วย
ไปทางของกินซะแล้ว
หิว
เอาแต่อย่างนี้ผมจะบอกให้ยุคนี้สมัยนี้ยิ่งตอนนี้กับกิจกรรมของเราเนี่ยใครต่อใครเขาก็แวะเข้าไปเช็คอินกันที่ร้าน CJ MORE ร้านถูกดีมีมาตรฐานรวมไปถึงร้านค้าต่างๆที่เขาร่วมรายการกับเรา
แน่นอน
ไปเช็คอินทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
นี่เลย
มาดู
เฮ้ฝาเครื่องดื่ม CARABAODANG และฝาคันโซคูณ2เขาก็ไปหย่อนในกล่องรับชิ้นส่วนนั่นไง
รับรองว่ามีโอกาสได้ลุ้นทุกวันกับกิจกรรมดีๆ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2ยอด
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2 แล้ววันนี้ผู้โชคดีจะมาจากภาคไหนจากจังหวัดอะไรได้เวลาไปลุ้นกันเล ย
เฮ้ย
สวยสวย
สวยสวยจริง
สวยหมายถึงดิฉัน
หมายถึงพวกเราสองคน
ๆมอไซค์เนี่ยมอไซค์ลาย limited edition สวยขนาดนี้
สวยจริง
ก็สวยจริง
จะเป็นของใครอย่ารอช้าทีมงานโกยเล
ไปก่อนเล
ย
ย
โอ้ยเลยค่ะวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition จาก CARABAODANG จะเป็นใคร
จะได้ลุ้นกันต่อไปนี้
เอาไปขี่ต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้และได้แล้วโอ้โห
โอ้ยได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ
คุณนิกรพิมธรรมมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 8 ธันวาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา 9:30 น.